สวัสดีครับตอนนี้ผม TKBKung นะครับในเกม Minecraft กับ Minecraft เอาชีวิตรอดโลกมังกรอ่ะนี่แหละโลกมังกรของเราแล้วเราก็จะวาง เฮ้ย โอ้ดีนะครับไม่ทำอะไรผม เฮ้ยมันไฟ จัดการมาเลยเอ็นเดอ เออไม่ใช่สิ นี่แหละมังกรแล้วก็เปลี่ยนภาพให้เรานั้นเปลี่ยนไปด้วยภาพของเราเนี่ย ทำให้มันดูยากยิ่งขึ้น ไม่รู้ทำไปเพื่ออะไร เฮ้ยแอปเปิลทองแอปเปิลทองแอปเปิลทองอันฉันนี่แหละ ค่อยชั่ว เด้ มาดวลกันดวลตัวต่อตัวหน่อยเด้ แย่แล้วมา แอบยิงมาอยู่ตรงนี้แหละ บอกเลยว่าไม่พลาด เปลี่ยนเป็นธนูดีกว่า ไอ้มันตายไปแล้ว กว่าจะฆ่าได้ ยากเย็นเหลือเกิน นี่ต่อไปก็เป็นไอ้ตัวนี้เอ้ยตัวนี้ตัวนี้ นี่เราได้อะไรมาเนี่ย โอ้สตริง อ้าวสวัสดีนะเจ้า อุ้ยพ่นน้ำได้ รีบๆฆ่ามัน <laughs> ไม่สักเท่าไหร่นี่ แต่ ต่อไปก็ ท่านมังกรแห่งเมฆ ข้าขอโทษด้วยแต่ข้า เอาอะไรออกดีอะ เอามังกรน้ำมังกรไฟ อันนี้ออกไปเหลือนี่ เอาคูดราก้อนออกไปแล้ว สุดท้ายสโตนดราก้อน เอาไอ้มังกรเถื่อน โอ้ โหนี่เราน่ะ จงยอมแพ้ให้แก่ข้า อ้าวมันยอมไปแล้วมันตายไปแล้ว ไหน ได้สักทีครบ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  อ้าวแล้วกระโดดไปเลย เฮ้ยน่ารักอ่ะน้อน น้อนน่ารักน้อนน่ารัก ตัวทีไม่ได้ตั้งใจอ่ะ <laughs> ข้าน่ะโหดเหี้ยมอำมหิต ไป ไป เงี้ยในที่สุด โลกของเราก็ปราศจากมังกร เช็คให้แน่ก่อนเช็คให้ ก่อนว่ามันปราศจากมังกรจริงๆนะหมู่บ้านนี้ ยัง หมู่บ้านนี้ บอกว่าปราศจากคือไม่ทันจะจบเลย โอเคไม่ตายหรอก ถือว่าแถวนี้ไม่มีมังกร มาอยู่บนบกแถวนี้กันแล้วกันนะ มันทำให้หมู่บ้านของเรานั้น พังทลายไปเยอะแยะเลย แต่เราก็จัดการไม่ได้ นอนดีกว่า นอนดิ นอน นอน นอนไม่ได้ นอนตรงนี้ก็ได้